สวัสดีครับ ผมดีเจชกุลขุนพลเพลงใต้ วันนี้พบกับรายการ Biker Way และ VC Channel ครับ ซึ่งบริหารงานโดยบกเอวีคลาส และตอนนี้ ทั้งผมและบกเอนั่งอยู่กับพี่ชายสุดหล่อที่แสนดีแห่งจังหวัดภูเก็ตครับ นั่นคือพี่ dany เป็นผู้ประสานงาน เป็นคณะทำงานของภูเก็ตไบค์วีคปี สองพันสิบสาม ปีนี้ครับ แล้วก็ไม่ใช่อยู่แค่ปีนี้ครับทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วันนี้เราจะได้ทราบประวัติความเป็นมาของภูเก็ตไบค์วีคและ เป็นบุคคลที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และชาวต่างชาติให้มาเที่ยวมาพักกันที่จังหวัดภูเก็ตครับ สวัสดีครับพี่ dany ครับ อ่า
สวัสดีครับ โอ้โห ก็นะฮะเบื้องต้นก็ยินดีคณะนะฮะทีมงานของคุณเอ๋ และก็ทีมงานทุกๆคนนะครับที่มา ถ่ายทำนะฮะรายการ ซึ่งถือว่าจะ นำนะฮะเรื่องราวแล้วก็ภาพนะฮะของงานภูเก็ตไบค์วีค แล้วก็ภาพสวยๆงามๆของจังหวัดภูเก็ต และก็หาด สวยๆของหาดป่าตองเราไป เผยแพร่ให้ ผู้ที่ชื่นชอบงานมอเตอร์ไซค์และก็ผู้ที่สนใจงานมอเตอร์ไซค์ได้รับภาพกันครับผม นะฮะผมก็คงกล่าวใน ในนามตัวแทนของผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตองนะครับปัจจุบันก็เป็น ที่ปรึกษาท่านนายกเปลี่ยนกี่สิ้นนะครับอดีตก็เป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตองนะครับ และก็เป็นคณะทำงานของ งานภูเก็ตไบค์วีคมาตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งจนปัจจุบันนะครับ และก็ เป็นตัวแทนของกลุ่ม Phuket Rider Club นะฮะก็ครับกลุ่ม Phuket Rider Club นะถือว่าเป็น เดิมก็จะมาเป็นคลับนี่นะฮะก็พวกเราก็ขี่รถกันอย่างผมก็อยู่ในป่าพื้นที่ป่าตองก็มีรถ มอไซค์นะครับเป็นมอไซค์มอไซค์ใหญ่ ผมเป็นรถญี่ปุ่นช่วงนั้นนะครับ แล้วก็มี คุณสุมันแล้วก็คุณสมพลและก็เพื่อนเพื่อน biker อย่างคุณนิกกี้เองก็อยู่ในเมือง นะครับวันหนึ่งเราก็ขี่ๆแล้วก็เจอกัน แล้วก็คิดว่าเฮ้ย เรามาทำคลับกันดีไหมอะไรนี่นะครับเพื่ออย่างน้อยก็ได้มีการพบปะกัน นะครับ แล้วก็ได้ทำงานกุศลด้วยกันในกลุ่มนะครับภูเก็ตไรเดอร์ก็ ก็เริ่มต้นจากนั้นมานะครับแล้วก็มีโอกาสมีอยู่ครั้งหนึ่งที่กลุ่มพี่ๆจากกรุงเทพนะฮะ แน่นอนครับมาพี่ๆจากกลุ่ม Immortal นะครับ นัดเพื่อนๆฝูงที่เขารู้จัก จากมาเลสิงคโปร์นะฮะ นัดเจอกันเขาก็มีแนวคิดว่าเฮ้ยพื้นที่ที่มันเจอกันครึ่งทางนะครับนั่นก็คือภูเก็ต นะครับก็เลยมาภูเก็ตพอมาภูเก็ตปุ๊บก็มีการประสานแล้วว่าเฮ้ยภูเก็ตมีกลุ่ม biker ไหมอะไรเงี้ยก็ search ดูแล้วก็เอ้ยมันมีกลุ่ม biker อยู่โดยโดยพวกผมที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เลยประสานมาเป็นให้เป็นว่าให้พวกเราเนี่ยดูแลกันต้อนรับนะฮะคอยประสานงานผมเองตำแหน่งแรกเลยคุณเอกครับนั่นก็คือ เป็นการ์ดนะฮะ <laughs> เป็นคนดูแลเป็น secure นะครับดูดูดูแลรถนะฮะปกติแล้วเราก็ไม่มีโอกาสได้เห็นฮันเล่ฮาร์เลย์ดิวิชั่นนะครับก็พี่ๆเขา ทั้งหมดที่ขี่มาก็เป็นขับรถมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์มาหมดเลยผมได้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดนะครับ นะฮะได้เพราะว่าเราต้องดูเราต้อง นะฮะเฝ้าดูแลรถนะฮะรถมอเตอร์ไซค์คันราคาล้านกว่าบาทเนี่ย นะฮะทำให้ผมได้อยู่ใกล้ชิดตั้งแต่วันนั้นมานะฮะผมก็เลยมีความชื่นชอบกับฮาร์เลย์ นะครับนะฮะ จากนั้นนะครับพี่เขาที่มาแล้วเนี่ยเขามีความประทับใจ นะฮะดีเจครับเขาประทับใจในการต้อนรับของพวกเรานะครับและก็สืบเนื่องจากภูเก็ตเองในพื้นที่ที่จัดนะครับ ครั้งแรกเราจัดที่หาดเฟรนชิพบีชนะครับอยู่ใกล้ๆกับหาดละไวนะครับใกล้ๆกับหาดแหลมกาฝั่งโน้นนะฮะ และก็ นอกจาก มีการพบปะจัดปาร์ตี้ที่นั้นแล้วนะครับเราได้พานำเที่ยวในพื้นที่ต่างๆของเกาะภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นหาดละไวนะครับ หาดกะตะรวมไปถึงแหลมพรหมเทพนะฮะทุกคนที่มาเที่ยวครั้งแรก ก็มีความประทับใจยิ่งขึ้นนอกจาก นอกจากที่เราให้การต้อนรับแล้วนะครับพื้นที่ความสวยงามของภูเก็ตทำให้ กลุ่มพี่ๆมอเตอร์นะครับที่เดินทางมากับเพื่อนชาวต่างชาติเกิดความประทับใจ ก็เลยให้แนวคิดนะครับเลยว่าเฮ้ย you น่าจะจัดงานที่เป็น meeting ของงานเป็นชาวมอเตอร์ไซค์เกิดขึ้นนะ อะไรเงี้ยฮะก็เกิดเป็นคำว่า Bike Week เกิดขึ้นในภูเก็ตนะครับ
คือจุดเริ่มต้นของ
ใช่ครับหลังจากนั้นก็มีการจัดงานต่อเนื่องที่หาดเฟรนชิพบีชนะครับจัดอยู่สองครั้งที่หาดเฟรนชิพบีช นะฮะแต่นั้นเนื่องจากพื้นที่ที่หาดเฟรนชิพเนี่ย เป็นหาดเล็กๆนะครับพื้นที่ไม่สามารถรองรับได้ นะครับก็ นำมาที่หาดป่าตองช่วงนั้นก็มีมิสเตอร์กู๊ด อ่าโกกู๊ดก็นี่ฮะเป็นพี่พี่ชายของโรงแรมนี่แหละฮะ ผ่านทิพย์เมื่อกี้ขับรถโดยเมื่อกี้อ่าใช่ครับ โกกู๊ดก็ ดึงมาอยู่ที่ป่าตองจากนั้นมาตั้งแต่ทั้งนั้นมาก็อยู่มาป่าตองตลอด นะครับนะฮะผมเองในฐานะคนพื้นที่แล้วก็เป็น biker แล้วก็อยู่ตรงนั้นมา ก็ช่วยเหลืองานมาตลอดนะครับในการจัดงาน Bike Week นี่ฮะก็มีเจ้าภาพหลายๆคนด้วยกันที่ผ่านมานะครับนี่พูดถึงอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโกกู๊ดทางพี่นิกกี้นะครับพี่นิกกี้ก็เคยจัด อยู่ครั้งหนึ่งเป็นเจ้าภาพจัดก็คือที่ใช่ถ้าเราจำได้ที่ที่ซอยบางลาช่วงนั้น
ใช่ครับบางลา
อ่านะครับแล้วก็ มาทางโก๊กไข่อินเดียนโดยร่วมมือกับกลุ่ม เอ่อเอ่อกลุ่มฮิโรแอนนะฮะโกกูดด้วยผมก็ผมก็ช่วย คุณสมานเองก็ก็จัดกันไปนะผมก็
สลับกัน
อ่าหมุนเวียนกันนะฮะก็ต่อเนื่องมานะครับนี่คือว่ามันเป็นจุดแข็งของ การทำงานทำให้งานภูเก็ตไบค์วีคมีอย่างต่อเนื่องนะครับคุณเอ๋ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดงานได้ยาว ยืดยาวทั้งครั้งนี้นะครับถ้า ผมให้ข้อตั้งข้อสังเกตนะครับว่าหลายๆที่นะครับ นะฮะก็มีศักยภาพนะในมีมีมีพี่น้อง biker หลายๆคนให้กันแต่ว่าจัดได้ไม่นานครับหนึ่งเกิดความแตกแยกเพราะความความสามัคคีกัน นะครับตรงนี้ก็ก็น่าเสียดายนะครับ
เสริมนิดนึงครับก็เท่าที่จำได้ตอนยุคแรกๆเราก็ประมาณ เจ็ดแปด กลุ่มนะฮะที่ที่รวมตัวกันมีมีทั้ง Phuket Rider Club แล้วก็อีกอีกหลายๆกลุ่มโกดำใครต่อใครใช่ไหมครับตอนนั้น จริงๆแล้วแนวคิดตรงนี้นะครับก็นำมาสู่หลายๆคนคงทราบว่าในใน การจัดงานบางงานเนี่ยผมก็ได้นำเสนอแนวคิดดังกล่าวไปยังหลายๆกลุ่มรวมทั้งงาน วี ซี ที่ผ่านมาเมื่อ สองสาม ปีก่อนด้วยในการที่รวมตัวของกลุ่มต่างๆที่มีในจังหวัดนั้นๆหรือว่าในในในเขตนั้นๆเพื่อจะจัดงานร่วมกันนะครับนี่นะครับจริงๆแล้วเป็นแนวคิดที่เราได้รับมายาวนานแล้วก็รู้สึกว่า มีอีกการหนึ่งที่ผมก็อยากจะบอกทุกคนในการแปลอักษรทรงพระเจริญให้กับแล้วก็ครั้งแรกสุดคือ We Love the King นะครับที่เมืองกาญเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงนะจริงๆแล้วแนวคิดดังกล่าวที่ผมได้รับมาก็เป็นไอเดียที่อิงมาจากปีแรกของเราเราจัดของ Phuket Bike Week เนี่ยก็มีการแปลอักษรนี่ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นเป็น Golden Eye ครับเป็น symbol ของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ เป็นเป็นเป็น Golden Eye นะครับที่ที่สนามฟุตบอลหาดป่าตอง นะฮะก็ โดยกลุ่มพี่ๆ Immortal และก็ทีม Hawk Thailand หลายๆกลุ่มก็ที่เข้ามาร่วมนะฮะแล้วก็ล่าสุดเราเราไปขบวนใช้รถมอเตอร์ไซค์เมื่อสองปีที่แล้วนะครับเป็นรูปคำว่าภูเก็ต นะครับ ก็
เราทีนี้ว่า มันมี พี่น้องชาว biker หลายๆคนหลายๆท่าน เขาพูดถึงงานภูเก็ตว่าเป็นงาน Bike Week งานแรกของประเทศไทย
ใช่ครับนะฮะไอ้ตรงนี้ นะฮะในนามของ biker ชาวภูเก็ตนะฮะแล้วก็เราเรารู้สึกภูมิใจครับ ถือว่างานภูเก็ตไบค์วีคเป็นเป็นโมเดล ที่จะให้ที่ที่อื่น หมายถึงทั่วภูมิภาคของประเทศไทยหรือว่าพี่ๆที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์และอยากจะทำกิจกรรมเรื่องของ Bike Week ภูเก็ตไบค์วีค confirm แน่นอนครับเราเป็นโมเดลแล้วเป็นจังหวัดแรกที่แรกที่จัดงาน Bike Week ขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับเพราะว่างาน Bike Week เนี่ย นอกจากจะ มา จุดประสงค์หลักคือการพบปะเพื่อนฝูงกันแล้วเนี่ยนะที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์ด้วยกันแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งเราก็ทำกิจกรรมเพื่อกับสังคมนะฮะตรงนี้ก็อยากจะส่งเสริมนะทุกๆที่ เรื่องมีบางที่เนี่ยที่อยากจะจัดก็ให้กำลังใจตัวผมเองเนี่ยถ้ารู้ว่าที่ไหนจะจัดเป็นครั้งแรกเนี่ยผมจะผมจะไปหา ผมจะให้กำลังใจทุกครั้งนะครับอ่าไม่ว่าครั้งแรกที่ระนองเองผมก็ไปนะครับแม้ที่สะเดา หลายๆที่ที่จัดครั้งแรกรู้ว่าครั้งแรกก็จะไปครับ นะฮะหลายๆครั้งหลายที่ที่จัดมาแล้วผมก็ถ้ามีโอกาสก็จะเดินทางไปหา นะฮะ
Phuket Bike Week นะครับ อย่างที่พี่ dany บอกก็คือต้นแบบต้นฉบับของงาน Bike Week แห่งแรกในประเทศไทย ต้นต้นแบบของเราก็อยู่ทางภาคใต้ของเราเองนั่นคือภูเก็ตครับ และเป็นหาดหาดสวรรค์ด้วย เป็นเกาะสวรรค์ด้วยเกาะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือเกาะภูเก็ต แล้วงาน bike ถ้าถ้าพูดว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมันวัดกันยาก เพราะว่าเราไม่ได้มีการแข่งขันกัน เนื่องจากว่าพี่น้องชาว biker นั้นคือเส้นทางสายมิตรภาพ แต่ phuket bike week คือต้นฉบับและต้นแบบของงาน Bike Week นั่นเองอ่านั่นคือสิ่งที่พี่ dany บอกแล้ว ครับมีสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำไหมครับ ในจังหวัดภูเก็ตอ่า
เดี๋ยวเราจะได้ไปเก็บมาให้เพื่อนๆฟัง
ใช่ครับ
ได้ชมกัน
นะฮะก่อนจะไปรอบเกาะภูเก็ตผมนะในฐานะเป็นคนป่าตอง ขอแนะนำพื้นที่ป่าตองก่อน นะครับ ป่าตองนะครับก็นอกจากทะเลหาดทรายเหมาะสมกับการเล่นน้ำแล้วเนี่ยนะครับ เรายังมีความหลากหลายในพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งบันเทิงนะครับ ไลฟ์สไตล์ในป่าตองมีความหลากหลาย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ช่วงกลางคืนนะฮะก็สามารถที่จะไป เที่ยวท่องเที่ยวได้นะครับไม่ว่าจะเป็นซอยบางลานะฮะ สถานที่อีกที่หนึ่งก็คือห้างจังซิลอน นะครับเป็นศูนย์สรรพสินค้าที่มีไลฟ์สไตล์นะครับน่าไปช้อปปิ้งได้ นะครับแล้วก็ ในพื้นที่ป่าตองเองนะครับก็จะมีห้องพัก นะครับมีตั้งแต่ห้าดาวสี่ดาวสามดาว นะครับแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกในพื้นที่ป่าตองนะครับก็ก็ค่อนข้างจะมีความสะดวกนะครับแต่ตรงนี้นะครับก็ ต้องขอขอบคุณไปยังผู้บริหารเทศบาลโดยเฉพาะท่านนายกนะครับที่มีแนวคิดที่จะ ออกแบบเมืองนะครับ ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบ นะฮะและก็ ต้องขอเรียนให้แขก ผู้มีเกียรติที่ที่ตามชมรายการอยู่ว่า ภูเก็ตเรานะได้รับรางวัลนะครับจาก องค์การสหประชาชาติในเรื่องของความปลอดภัย นะฮะและก็เป็นเมืองที่มีการบริหารจัดการ เรื่องของภัยพิบัติได้ดีเยี่ยมนี่ได้ได้ได้รางวัลมานะครับเป็นเรื่องของ Risk Management การบริหารจัดการเรื่องภัยพิบัตินะครับ และก็ โดยเฉพาะที่สำคัญแล้วฮะเรื่องเมืองท่องเที่ยวต้องคู่กับเรื่องความปลอดภัยนะครับ นายกเองก็ นอกจาก ออกแบบในเรื่อง ภูมิทัศน์ของเมืองให้มีความสวยงามแล้วนะครับก็ยังมี อย่างที่บอกเมื่อกี้เรื่องความปลอดภัยนะครับมีจัดตั้งเป็น safety zone ในแต่ละพื้นที่นะครับ มีกล้อง ซี ซี ที วี นะครับตามจุดเสี่ยงต่างๆนะฮะกระจายไปทั่วนะครับ นะฮะตอนนี้ก็ ป่าตองแหละนะฮะถ้าพูดถึง ภูเก็ตนะครับนักท่องเที่ยวคงจะรู้จักป่าตองเอาว่าท่านผู้ชมคงจะรู้จักกันดีถ้ามีโอกาสก็มาเยี่ยมชมป่าตองนะครับส่วนจังหวัดภูเก็ตโดยภาพรวมนะครับ นะฮะแน่นอนครับช่วงนี้ก็ยังถือว่าเป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวอยู่นะครับนะเป็นช่วงขับถ่ายฤดู ฝนก็ยังยังมาไม่เต็มที่แหละครับนะฮะแต่ก็ยังสามารถเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆได้ภูเก็ตเราจะมีมีเกาะบริวารอยู่หลายๆเกาะใช่ไหมครับคุณเอกครับนะฮะแต่พื้นที่ใหญ่ของเรามันเกาะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหาดกะตะกะลนนะครับ ถ้าท่านชื่นชอบ เรื่องของธรรมชาตินะฮะตามเขาต่างๆช่วงนี้ก็มีกิจกรรม activity ไม่ว่าจะไปท่านสามารถไปโหนสลิงนะฮะเป็นเป็นเป็น zipline นะครับ หรือว่าท่านอยากจะ ไปพายเรือในอ่าวนะฮะมีคานงคานู กิจกรรมทางเรือทางบกนะครับภูเก็ตค่อนข้างจะพร้อมนะครับหรือว่าท่านจะสนใจเรื่องวัฒนธรรมนะครับก็จะเข้าไปในเมืองไปดูวิถีชีวิตนะครับไปดู เมืองเก่านะฮะสไตล์ชิโนโปรตุเกสในเมืองเก่านะครับหรือว่าท่านอยากจะไป ดูแลไปไปดูความเป็นอยู่ของ ชาวเลหรือว่าพี่น้อง อะไรนะจามอร์แกนใช่ไหมฮะอ่า
เลแล้วตรงนี้
แต่แถวเกาะซีเลแล้วก็แถวลาวัย นะครับ Phuket Bike Week นะครับ มันเป็นการต้อนรับ ผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์จากทั่วโลก เราพูดถึงระดับโลก นะครับเพราะแล้วก็เพราะเรามีเป้าหมายอยู่ งาน Phuket Bike Week เราจะไปถึง เดโตนา นะครับถ้าคนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ยนะครับที่ท่องเที่ยวงานมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะรู้จักว่างานมอเตอร์ไซค์ที่เดโตนาที่สหรัฐอเมริกานะครับ งั้นเราคิดเล็กๆเราเราคิดประมาณว่า act locally think globally think globally แล้วคิดแบบเราทำแบบท้องถิ่นเนี่ยแต่ว่าเราคิดใหญ่ระดับโลก เป้าหมายในอนาคตข้างหน้านะครับไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับเราเชื่อว่า เฮ้ยมันเป็นความฝันของ biker ทั่วโลกต้องมาภูเก็ต เหมือนกับตอนนี้ที่ความฝันของ biker ทั่วโลกคิดจะไปที่เดโตนา
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เห็นไหมครับว่าเรามีวิสัยทัศน์ไปถึงระดับโลก นะฮะโอเคละเรากลับมา เดี๋ยวผมขอนำเรียนเรื่องของอาเซียน Ride Together
ใช่ใช่นี่แหละฮะสำคัญ
นะฮะอันนี้เราพูดถึงแค่สิบประเทศใช่ไหมฮะ พูดถึงประเทศโอกาสดีที่ว่าในเอเชียของเราในอาเซียนเนี่ยมีการ เข้าสู่ เอ อี ซี หรือว่าเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ครับ
นะฮะแล้วก็ เรามีการ ประชุม ในระดับภูมิภาคไปเรียบร้อยแล้วคุณเอกครับเมื่อวันที่สิบสี่ที่โรงแรมโฮเดอินนะครับ นะฮะซึ่งมีการประสานไปทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับร่วมกับ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นะครับ จะบอกว่า เราสามารถจากที่เราขี่รถสนุกสนุกเราจัดงานปาร์ตี้สนุกสนุก แต่วันนี้เราได้ทำแล้วครับเป็นที่ประจักษ์เลยครับว่าเราสามารถเปิดประเด็น โดยการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเปิดประเด็น ที่จะ
เป็นเขาเรียกเป็นทูตสันถวไมตรีข้ามชาติเลยข้ามประเทศเลยให้กับประเทศไทย
ใช่ครับ
ท่องเที่ยวไป
ครับผม
ซึ่ง
ไอ้ไอ้เรื่องของการติดต่อตอนนั้นโอเคเรามีอยู่แล้ว แต่ว่าโดยโดยแต่ละพื้นที่โดยโดยแต่ละประเทศเนี่ยนะครับ มันจะมีเรื่องของข้อกฎหมายข้อระเบียบ
โอ้เนี่ยฮะต้อง
นะครับ อย่างประเทศนี้
ดูให้ดี
อยู่ไปเนี่ยต้องมีวีซ่านะ
อืม
ประเทศนี้ไม่มีอันนี้ที่ใช้พาสปอร์ต
ครับ
การนำรถเข้าไปเนี่ยคุณจะต้อง มันมีเงื่อนไขมากมาย
เงื่อนไขระเบียบเยอะ
ไอ้งั้นหมายความว่า เราเอาประเด็นนี้มาพูดเนี่ยครับ นะครับ มาเป็นเป็นปฏิบัติการ เราก็จะปลดล็อกนั่นเองนะครับ เพื่อโอกาสข้างหน้าในการท่องเที่ยวโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ
เสรีทั่วเลย
ไปใน สิบประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
เราสามารถอาจจะใช้แค่พาสปอร์ตใช้เอกสารใบเดียว สามารถขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้ทั้ง สิบ ประเทศ
เนี่ย
ในในอาเซียนนี่เองนี่คือ
โลกแห่งความสุขของชาวไบค์
เห็นไหมครับ
นะครับ
ว่าว่า ถึงไหมครับ ผมก็ขอชื่นชมมายังคณะทำงานและก็พี่ๆที่ให้ให้แนวคิดนี้ในเรื่องของอาเซียน Ride Together นะครับ
เต้นและชื่นชม
นะฮะแล้วก็โดยการประสานคุณสุมันสามารถที่จะทำให้มันเป็น เป็นรูปธรรม และก็มีมีการประชุมไปเรียบร้อยแล้ว โอกาสข้างหน้านะครับ การประชุมนี่นะครับก็เรียกว่า Two Wheel Forum นะครับ
ครับผม
ก็จะหมุนไปแต่ละประเทศ ปีหน้าอาจจะประชุม
ครับ
ในงาน Bike Week ที่ที่ที่มาเลเซียก็ได้
อ่าใช่
นะครับ ก็จะหมุนกันไปเป็นเจ้าภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่ครับ ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เรื่องของอาเซียน Ride Together
ครับ
นะครับก็ฝากไปยัง พี่ๆ biker นะครับ นอกจากจะท่านจะสนุกในการขับขี่แล้วก็ก็ลองศึกษาเรื่องของ
ครับ
อาเซียน Ride Together นะครับ ติดตามดูว่ามันไปถึงไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณไปยัง
ครับ
อุปนายกสมาคมรถสยาม
ครับผม
นะครับ โดยคุณปรัชญาศรีธัญรัตน์หรืออาแตงโมของเรา
โมเรา
นะที่คนประสาน
คนไป
แล้วก็ต้องขอบคุณไปยังผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนรุดมนะครับ ที่คนประสานนี้ด้วย
ครับใช่
และทำให้เกิดการประชุมนี้สำเร็จ
อืม
นะครับ เห็นไหมครับว่า พูดถึงมอเตอร์ไซค์นะฮะ
ครับกว้างไกลมาก
อ่าก็ก็
เป็น
อาจจะเป็นเพราะ biker แต่ละคนเนี่ยนะก็ก็มีความหลากหลาย
ครับ
หลายท่าน
มีไลฟ์สไตล์หลากหลายใช่
เป็นรัฐมนตรี นะฮะบางคนเป็นถึงประธานสภากทม
ก็มี
เป็นถึงรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรี
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เยอะ
ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไอ้ตรงนี้แล้วมั้งครับที่ทำให้การประสานงานอะไรมันง่ายขึ้นนะฮะ
เรียกว่า ทำงานแบบไร้รอยต่ออ่าที่ที่ที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาชอบพูดกันไร้รอยต่อและตรงนี้ไร้รอยต่อจริงๆ
ไหลจะไปจะไร้พรมแดนด้วยสามารถ
อันนี้ก็คือที่มาของคำว่ามิตรภาพไร้พรมแดน ไร้พรมแดนจริงๆสิบประเทศนี่สามารถขับขี่ไปประเทศไหนก็ได้ด้วยการใช้หนังสือเดินทางฉบับเดียวเล่มเดียว
ครับผม
ไปได้ทุกที่ ในสิบประเทศนี้ต่อไปถ้าเกิดอนาคตประเทศอื่นๆที่นอกเหนือจากสิบประเทศนี้เขาเห็น
ครับ
ว่าตรงนี้คือสิ่งที่ดีงามเขาเข้าร่วมมันก็จะขยายมากกว่าสิบประเทศ ใช่ไหมครับพี่ dany
ใช่ใช่
นั่นคือต้นแบบและแนวทางเดี๋ยวเราอยากจะให้พี่ dany พูดเชิญชวนถึงงาน Phuket Bike Week ปีหน้าเลย สองพันสิบสี่
ใช่
หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะว่าภูเก็ตไบค์วีคเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่จัด เพราะเป็นงานระดับโลกไปแล้วใครๆก็อยากมางานภูเก็ตไบค์วีค
twenty แล้วใช่เนี่ย
ใช่ครับต้นฉบับต้นแบบไม่จัดไม่ได้เลยไม่งั้นเพื่อนเรียกร้องกันโหอลังการแน่
ปีหน้านี่
ใช่ครับ ต้องขอเรียนเชิญนะครับในโอกาสนี้นะขอเรียนเชิญพี่น้องชาว biker และแขก ผู้มีเกียรติที่สนใจเรื่องราวของชาวโมไซค์นะครับก็มา เที่ยวนะครับงานภูเก็ตไบค์วีคปีหน้าแน่นอนครับเป็นการจัด ฉลองครั้งยิ่งใหญ่นะฮะเนื่องจากเราครบรอบ ยี่สิบ ปี
ยี่สิบปี
นะครับของงานภูเก็ตไบค์วีคนะครับ จำไว้นะครับว่าช่วงเดือนเมษายนนะครับช่วงสงกรานต์นะครับนอกจากมาเที่ยวงานสงกรานต์ในจังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับต่อเนื่องด้วยงานมอเตอร์ไซค์นะฮะระดับอาเซียนนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ ที่ยิ่งใหญ่นะครับต้องต้องขอขอบคุณไปยังหลายๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนเองก็ดีนะครับหลายภาครัฐที่ถ้ามองไปถึงระดับประเทศโดยส่วนกลางนะครับ ต้องขอขอบคุณเราเชื่อว่าคงให้การสนับสนุนจาก กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ และที่สำคัญครับพื้นที่ป่าตองเราตรงนี้นะครับ ขอบคุณไปยัง เทศบาลเมืองป่าตองโดยท่านนายกเปลี่ยนกีสิ้น นะครับรวมถึงจังหวัดภูเก็ตครับนะฮะองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับและก็ท้องถิ่น ที่หลายๆท้องถิ่นที่เป็นเจ้าภาพร่วมอย่างเช่น องค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาวนะโดยนายกอ้วน แล้วก็รวมไปถึงโน่นนะฮะ เทศบาลตำบลละไว นะครับ นะฮะโดยท่านรองนิกรนะครับซึ่งเป็น biker พี่น้องเป็น biker นั่นแหละครับที่ที่ ที่ที่ที่เราได้ประสานไปนะครับเราเชื่อว่างานจากที่ทั้งงาน
กันเยอะ
นะฮะและก็ขอบคุณมายังหน่วยงานของภาครัฐไอ้ภาคภาคเอกชนครับภาคเอกชนนี่ก็มี หลายภาคส่วนด้วยกันรวมไปถึง biker พี่น้องชาวภูเก็ต และก็พี่น้อง biker ทั่วทุกภูมิภาคที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือสนับสนุนนะครับรวมถึง ขอบคุณไปยังสมาคมรถจักรยานยนต์สยามนะครับที่มีเครือข่ายที่จะคอยดูแลแนะนำ
ครับผม
นะฮะเป็นพี่เลี้ยงให้
ครับผม
นะครับ จากที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะเครือข่ายที่มันมีอยู่นะครับ
เชื่อมโยง
เชื่อมโยงกันได้ผมเชื่อว่านะครับในการทำงานครบรอบ ยี่สิบ ปีข้างหน้า ต้องยิ่งใหญ่กว่าที่ครั้งที่ผ่านมา
ครับ
นะครับ ก็ก็ต้องเรียนเชิญและก็แนะนำให้พี่น้องภูเก็ตนะครับเข้ามาเยี่ยมชมมาร่วมสนุกกับเรานะครับในงานภูเก็ตไบค์วีคครั้งที่ ยี่สิบ ในปีหน้าเนี่ยฮะ
อดใจรอแล้วต้องมาให้ได้อ่ะคุณเจ
อ่า วันวันวันที่จัดก็คือจะเป็นวันช่วงนี้แหละ
ใช่
ช่วงช่วงนี้คือช่วงประมาณวันที่ช่วงสงกรานต์อ่ะแล้วก็ยาวมาหลังสงกรานต์เลย
ติดติดตามชมรายการ
อ่าติดตามชมรายการว่าจะสรุปจะลงวันไหนยังไงเมื่อไหร่
ติดตามได้ทางเว็บไซต์
ครับอ่า
นะครับ phuket bike week dot com
ติดตามด้วยทางเว็บไซต์ phuket bike week dot com เพราะว่ามีเว็บเว็บไซต์จดทะเบียน domain hosting เรียบร้อยครับอ่าไม่ต้องไม่ต้องเข้าได้แค่ Facebook นะ อันนี้มีเว็บไซต์ด้วยครับ คือเป็นเป็นอย่างเป็นทางการเลยเราเข้าไปติดตามตรงนั้นได้เลยนะครับ phuket bike week dot com แล้วก็ vclassspecial dot com ด้วย อ่านั่นคือสองเว็บไซต์นะครับเป็นสองช่องทางที่ท่านจะติดตามข่าวสารของภูเก็ตไบค์วีค แล้วก็ยังมีรายการ Biker Way อ่า <laughs> เอาติดตามภูเก็ตไบค์วีคครับในปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันสิบสี่
ใช่ครับ
อืม ลืมไม่ได้และพลาดไม่ได้แล้วครับเพราะเป็นงาน Bike Week แห่งแรกในประเทศไทย รวมถึงถึงตัวผมเองครับดีเจโชกุนขุนพลเพลงใต้ท่านบกเอวิคลาสพี่ dany Phuket Rider ครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับ ที่ติดตามรายการเราในวันนี้ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ขอบคุณเทศมน <laughs> นายกเทศมนตรี แล้วก็เมืองป่าตองเทศบาลเมืองนครภูเก็ตอ่านะครับแล้วขอบคุณไปยังสมาคมจักรยานยนต์สยามทุกๆภาคส่วนที่ขาดไม่ได้เลยครับ
สื่อมวลชนต่างๆที่เข้า
สื่อมวลชนต่างๆและพี่น้องชาว biker ตัวจริงแล้วพบกับพวกเราครับ phuket bike week ปี สองพันสิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลาดไม่ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ